อายุก็ขอสวัสดีชาวพาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในเกมใหม่กันอีกเช่นเคยนะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยก็อันนี้เนี่ยเป็นแบบใหม่นะคะที่มีชื่อว่า Anime Odyssey เนาะในวันนี้เนี่ยยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะทุกคน
ฮะไอ้
อ่าใช่แล้วค่ะก็คือมาอยู่กันในแบบใหม่เนาะซึ่งแบบนี้เนี่ยแค่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็คือดูอลังการมากๆนะคะมันจะมีเป็นตัวมอนสตง monster อะไรต่างๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะมาลองเล่นดูแบบใหม่แบบนี้เลยนะคะเพิ่งเปิดตัวได้เมื่อไม่นานมานี้ว่าจะมีวิธีการเล่นยังไงสนุกหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวระบบเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในตัวคลิปพร้อมกันเลยละกันนะคะเอามาเดี๋ยวมาทำการเริ่มเล่นเลยแต่รู้สึกว่ามันจะค้างๆหรือเปล่าเนี่ยเหมือนตัวคอมเรามันจะค้างๆนะคะก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันลองดูซิมีระบบอะไรกันบ้างจะมีระบบ Daily Reward ใช่ไหมอันนี้ก็จะมีเป็นของเป็น quest ต่างๆ quest ไลน์นะคะเป็น quest โลก quest รายวันนะคะจะรีเนาะอันนี้ใกล้จะรีแล้วอีกสี่ชั่วโมงจะได้มาเป็นค่าหยินหยางนะคะมี quest รายอาทิตย์แล้วก็ achievement เพื่อรับหยินหยางตามนี้เลยอ่ะโอเคแล้วก็จะมีปุ่มตัว E เพื่อเป็นการใช้งานนะคะมีเป็นอาวุธเนาะมีตัว Ancient หรือว่าเป็นตัวละครช่วยเหลือพลังความสามารถแล้วก็คอลเลกชันทั้งหมดจะมีตั้งแต่ดาบนะคะมีเป็นเคียวเนาะตัวอันนี้เป็นตัวหมัดก็มีเหมือนกันส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเออเขาเรียกว่าตัวที่ช่วยเรานะคะจะมีตามนี้เลยระดับสูงสุดเนี่ยจะเป็นสีทองนะคะของแบบนี้โอเค setting มีให้ปรับตามนี้นะแล้วก็จะมีทางด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีเป็นค่าเงินค่าหยินหยางแล้วก็ร้านค้า shop ตรงนี้เลยเนาะมันจะมีเป็นตัวอาวุธอาวุธมีตัวละครจากในอนิเมะด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทันจิโร่แล้วก็มีโซโลด้วยอ่าแล้วก็จะมีอาวุธสุด Exclusive ตามนี้มีตัว boost มี game pass ต่างๆ aura pack อะไรอย่างนี้เนาะนะเราทำการเริ่มเล่นเลยดีกว่ามาจะมีเป็นตัวการโจมตีใช่ไหมมีอันนี้คืออะไรอะ Katana Forge เป็นตัวการสุ่มอะเป็นสุ่มเออเขาเรียกว่าอาวุธนะคะอันนี้เป็นการสุ่มอาวุธส่วนอันนี้เป็นการสุ่มอะไรเอ่ยราคาจะแพงขึ้นแต่มีโอกาสได้ตัวระดับ Legendary มากขึ้นอ่าแสดงว่ามีหลายตู้อันนี้ก็เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ไม่มีระดับ Legend นะต้องมาสุ่มตู้นี้ถ้าใครอยากได้ Legendary แล้วก็อันนึงอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือมีโอกาสได้ Mythic แน่นอนนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่จะใช้ Robux ในการสุ่มเนาะมีอะไรอีกมีปุ่มอะไรอีกอันนี้มีปุ่มสุ่ม spin ด้วยอ่ะเรามาทำการกดสุ่ม spin กดตัว F สุ่มใช่ไหมมาสุ่มได้ทุกวันหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้เราสุ่มได้เป็นอะไรอะเป็นเงินสองร้อยห้าสิบ coin นะคะก็น่าจะเกลืออยู่เนาะอันนี้อันนี้เป็นป้ายมีอะไรอีกให้เราสำรวจอีก teleport นะคะไปยังตรงพื้นที่ upgrade dimension defeat boss โอเคมี Siren Island นะคะมีหลายด่านด่านสูงสุดเนี่ยคือ Sands of Time นั่นเองเอ่ออันนี้คืออะไรอ่ะกดรับได้ได้มาเป็นหนึ่งร้อยออร่าด้วยมี group reward join group นะคะแล้วก็อันนี้เช่นกันอุ้ยได้สาม wheel spin เลยเหรออันนี้กดคุยได้ปะกดคุยไม่ได้อันนี้เป็นอาวุธที่อันนี้มาเมื่อกี้เราได้สุ่ม spin ฟรีมาสามอันเดี๋ยวมาลองสุ่มกันนี้สุ่มดิสามฟรีสามอันเลยนะคะมาลองสุ่มกันดูขอเป็นเงินได้ไหมหรือขอเป็นหยินหยางน่าจะดีสุดโอเคหุ้ยมันมีตัวละครช่วยด้วยนี่นาสองร้อยห้าสิบ coin สุ่มอีกสุ่มให้หมดเลย อุ้ยนั่นมาเป็นน้ำยา luck boost ก็น่าจะดีอยู่ อีกรอบหนึ่งสุ่มดู ไหนดูซิจะได้ตัวละครหรือเปล่านะคะ อันนี้ได้ไหม ได้มาเป็น luck boost อีกแล้วก็โอเคอยู่นะ โอเค อันนี้สุ่มวิธีการแรกคร่าวๆ จะมีตัว monster ให้เราโจมตีอยู่ ตีได้ปะกดคลิกโจมตีนะคะ มีเลขหนึ่งตรงแถบเนี่ยจะมีเป็นตัวแถบเลื่อน อี เอ็กซ์ พี อันนี้กดข้ามบ้าน กดตัวบ้านเป็นกลับมาที่เดิม รีเปลี่ยนอาวุธได้นะคะ ตัว V คือตัว V คืออะไรอะลองตีดูดิ ตัว V อ๋อ เป็นการหยิบอาวุธ ตัว Q เป็นการ dash อ่ะ เข้าใจละ มี skill อันนี้อยู่ ตี โอเค เรียบร้อยนะคะ เราสามารถ afford a forge ได้แล้ว มายังตรงนี้นะคะ Katana Forge นะมาลองสุ่มรอบหนึ่งกัน มันเหมือนจะมีระบบการันตีด้วยนะคะศูนย์ทับยี่สิบเรามาสุ่มกันแบบรอบหนึ่งก่อน มา ในหน้าตาการสุ่มจะหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วมัน lag อะไรครับเนี่ย โอ้โห โคตร lag อันนี้ได้มาเป็น Training Sword นะคะ Common โอ้โห อันนี้คือเกลือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้องออกจากตรงนี้โดยด่วนนะคะ เหมือนตรงนี้จะ lag ส่วนตรงนี้เราจะได้อาวุธอะไรมาขออันดีๆได้ไหม สีเขียวก็ได้ เอาจริง สี เอ้ย สีเขียว โอเค Demon Slaying Sword ได้อยู่ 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 หลังจากนั้นกดมาที่ตัวกระเป๋าตรงนี้เพื่อเป็นการใช้งานอาวุธอันนี้นะคะ สามารถฟิลได้ อ่ะ เรากด อี คิว อันนี้ไปเลย damage สิบสาม หลังจากนั้นให้มาตรงนี้ต่อเป็นโหมดฝึกสอน พวกระบบ ability หรือว่าความสามารถนะคะ หรือว่าเป็นพวก skill พิเศษเนี่ย จะสามารถมีการใช้ได้นะคะ ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยต้องทำการชาร์จพลังก่อนนะคะทุกคนอ่ะในส่วนของเจ้าตัวความสามารถเนี่ยได้รับนะคะ จากการไปอัปเกรดโลก หรือว่าไปที่ร้านค้า shop อะไรแบบนี้ ในส่วนของความสามารถเมื่อเราทำการได้มาแล้วเนี่ยก็คือจะมีเป็นในส่วนของตัว Special นะคะ ที่เรียกว่าออร่าออกมาด้วย ซึ่งอันนี้นะเขาให้ฟรีมาเนาะเราได้มาเป็น Aura Wave นะคะ เอ๊ะ เราสุ่มได้ปะมันไม่มีหลายอันนี่ มี Aura Wave อันนี้มี Hateful Release โอเค Katana Wave Slash โอ้แบบนี้ใช้ภาพสวยอยู่นะ เออ Hot Roll for Ability ใช่ไหมมันจะมีระบบการสุ่มพลังด้วย อ่า อันนี้เราได้มาเป็นอะไรอะ Katana Wave Slash โอเค เป็นพลังที่เรารู้สึกว่า โอเคอยู่ อันนี้เรามีอะไรด้วย เป็นตัว free gift นะคะ ของรางวัลฟรี จะมีหนึ่ง coin booster โอเค แล้วก็อันนี้เราได้มาเป็นพลังใหม่นะ ที่เราสุ่มไปเมื่อกี้คือ Katana Wave Slash ในส่วนของ damage แปดจุดสี่หนึ่ง กด อี คิว ไปแล้วใช่ไหมจะมีตัว skill เนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอันก็คือเลขหนึ่งนั่นเองอ่าฮะก็จะเป็นพลังของเจ้าตัวอาวุธดาบอันนี้นะคะทุกคนไปะเดี๋ยวเราไปลองใช้ skill กับไอ้เจ้าตัวพวกนี้ดูเลขหนึ่ง นี่ เป็นไงโคตรเท่รู้แล้วทำไมถึง lag ภาพมันสวยเกินนะคะ แล้วแบบเวลาปล่อยไอ้เจ้าตัว orb พวกนี้เนี่ย มันกระเด็นแบบ อือหือไม่ lag ก็ไม่แปลกนะคะในส่วนของตัว skill ใน ability เนี่ยจะมีเป็น cooldown ของมันด้วยเนาะไม่ lag ไม่แปลกจริงๆ เรียบร้อยค่ะเก็บมา ตรงนี้คือศพเกลือเลยอะอันนี้คืออะไรอะเป็นที่เก็บเลือดด้วย ปล่อย skill เอาไปไหนกันหมดแล้วครับเนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย World Event starting soon World Event โอ้โอเค ตีได้ อุ้ย ของฟรีเหรอ โอ้อ๋อ มันเป็นตัว unit นะคะ คือถ้าจะได้ตัว unit พวกนี้ โอ้โห ตัวอื่นๆก็มี <laughs> ให้ตัวนี้มานะคะ ซึ่งเราได้มาเป็นตัว Ancient เออเขาเรียกว่าเป็นตัว Ancient เนาะ Ancient เนี่ยสามารถได้รับได้นะ ซึ่งมันจะให้ค่า stat boost ตามแต่ละตัว character ที่เราได้มาเลย ไอ้ส่วนของตัว Ancient น่ะได้รับนะคะ จากการที่ไปยังทำกิจกรรม World Event ตีบอส แล้วก็ได้รับจากการที่เออใช้ออร่าด้วยอะไรแบบนั้น อันนี้ก็คือจะบวกค่า luck นั่นเอง เออกด อี คิว ไปก็จะสามารถสวมใส่ได้สี่ตัวนะคะ ตัว unit หน้าตาแบบนี้ Defeat the Totem อุ้ยตีได้ปะ ตี ตีได้ดิ นี่ไง อุ๊ย ของอยู่นี่ ต้องมาเปิดตรงนี้ โอเค ไหนดูซิจะได้อะไรมานะคะ ขอเป็นตัวดีๆได้ปะ โอเค สีฟ้า ยังฮีโร่นะคะ บวกสิบห้าหยินหยาง อู้อุ๊ยแจ่มอยู่ กดดูดิ นี่ ตัวนี้สองดาวนะคะ Movement Speed Critical Chance อุ้ย ตัวนี้ดี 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 กดไม่ได้แล้วนะคะ ได้แค่กล่องเดียว แล้วก็ต้องรอเวลานะคะ ตามนี้มันจะมีอีเวนต์บอสแต่ละครั้งเนาะ ก็ต้องอย่าลืมมาดูกันด้วย มีมอนเวลอื่นอีกไหมเหมือนจะมีนะคะ ขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆ มอนน่าจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็น่าจะตีแรงขึ้นด้วยเพราะว่ามันตีเราได้ อันนี้เวลห้าแล้วเวลสี่ไหวไหม ลองดูนะ อุ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ โอเค ฟาร์มทางลัดเลยละกัน ในการฟาร์มทางลัดเนี่ยก็คือจะได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนาะ ปาดไปหนึ่งดี ไม่โดนสักคน <laughs> ตี เออ สวยฮะ สวยสวยสวยเรียบร้อย ของโคตรเยอะ เดี๋ยวเราไปสุ่มของกันดีกว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นเอ่อ quest line อ่ะกด quest รับอันนี้ไปนะคะ achievement กดล็อกรัวๆเรียบร้อย แล้วเราจะกลับไปที่ตรงจุดเริ่มต้นดีกว่า ไปสุ่มอาวุธกันดีกว่านะคะ อันนี้ เอาล่ะมันสุ่มกันดูนะ พันสองร้อยจะได้ไหม มีค่าการันตีอยู่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบนะคะ อีกสิบแปดรอบ มาลองสุ่มดู อันนี้คือได้สามครั้งเองนะ ไม่ได้ด้วย ต้องเติม โอ้โห งั้นสุ่มแบบรอบเดียวก็ได้ มา อันนี้ความแหลกนะเมื่อกี้อาจจะได้ของดีก็ได้นะคะ สีฟ้าไหม อันเดิมเลย สีเขียว โอ้โห Demon Slaying Sword ของเกลือนะคะ ตอนนี้เรามีแล้ว สุ่มต่อ ขอสีฟ้าได้ปะ สีฟ้ามันก็มีโอกาสออกอยู่นะ สีขาว นิดเดียวเอง Last Stage Sword นะคะ แล้วก็มาสุ่มอีก สักรอบหนึ่งละกัน มา สุ่มดูจะได้ของดีหรือเปล่า ขอของดีได้ไหม ของสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า ฟ้า Chase Fallen Katana นะคะ สีเขียวเหมือนกัน น่าจะเกลือนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ Daily รับไปเลย ค่าหินนี่เอาไปทำอะไรได้เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ต้องดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าไอ้ค่าหินทำอะไรได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ กดตรงนี้ ability อ๋อ ค่าหินเอามากดตรงนี้นี่เอง ใกล้ๆกับราคาช็อปนะ มันจะมีรูปหยินหยางตรงนี้อยู่ จะมีเป็นสุ่มตัวพลังความสามารถในราคาหนึ่งร้อยกับตัวสุ่ม Ancient นั่นเอง อุ๊ย อุ๊ย อยากได้พลังใหม่อ่ะ แต่มันจะคุ้มไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ลองสุ่มดูไหม เออ ลองสุ่มดู ลองสุ่มดู อันนี้ตรงนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้ common สิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เลย uncommon เนี่ย โอกาส โอเค rare ก็เหมือนกัน ส่วนอันนี้เนี่ยจะมีโอกาสสุ่มได้พลังที่เป็นระดับ rare epic legendary เลยนะ อืม exclusive ก็มีตัวตามนี้ พรีเมียม โอม เอาสุ่มอันไหนดี สุ่มอันนี้ดู ลองสุ่มอันรอบหนึ่งก่อน ดูสิ จะมีโอกาสได้ตัวอื่น ได้ตัวอะไรเอ่ย อุ้ยสีฟ้าตัวเดิมเลยอ่ะ อันเนี้ยเฮ้ยแต่มันเป็น Attack Power กับ Luck เข้ามานะคะ ถือว่าได้อยู่ แล้วก็ขอสุ่มพลังใหม่ได้ไหม <laughs> ขอลองสุ่มดู พลังดีๆที่ไม่ใช่สีขาวได้ไหม โอ้โห พลังอันเดิม ไม่สุ่มไม่น่าสุ่มเลยไม่คุ้มเลยค่ะอันนี้ โอเครีวิวเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวิธีการเล่นอะไรต่างๆของทางแบบ Anime Odyssey นั่นเองนะคะก็มีระบบการสุ่มตัวแอเชียนะคะสุ่มอาวุธ สุ่มเคียว สุ่มพลัง ability มี World Event เนี่ยให้ทำการเล่นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นระบบสุ่มสปง spin มาวัดดูดวงการปลดล็อก แล้วก็ไปตีบอสอะไรเงี้ยคือแบบนี้มันแบบมันเยอะมากนะคะพวกระบบกิจกรรมที่ให้เราทำในแบบ Anime Odyssey เนาะก็ภาพสวยด้วยเออ อันนี้คือรู้สึกว่าภาพมันสีสดมากก็รู้สึกโอเคเลย ส่วนใครที่อยากจะได้แบบนี้เดี๋ยวทิ้งในแบบเอาไว้ที่ใต้ description ละกันนะ ส่วนวันนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอกันในส่วนของวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม